มาแล้ว
พี่เหรอจะโหโดดลงนะ
พี่เอโดดพี่เอพี่เออย่าเข้าไปพี่เอเราห้องเรา
ตัวหน้าพี่มืดโหไม่ตาย ไหนตัวหน้าพี่มืด
ได้พี่อยู่ เอาดิมานะมานะอุ้ยเยอะเยอะพี่ยัดเยอะ
ตัวเขียวตัวเขียวตัวเขียวเจ็บหลังพี่หน้าต่างต่อไปว่าเจ็บ
ใครท้าทายอำนาจมืดกูอะโดนทุกคน
ในห้องเจ็บเลยในห้องจะแตกเขาไปกี่ตายหนึ่ง
ไอ้แล้วแต่
พี่เข้าหลังนะ
ชั้นสี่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 
เฮ้ย
พี่อาร์ตในห้องพี่อาร์ตอันนี้ จะตายหนึ่งจะตายหนึ่งต่อไปว่าจะตาย สติพี่
ชั้นสี่พี่ตามแตก
ไปสวย
เก็บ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 
กูมีคลิปแล้ว สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ วอซี Toy Story นะครับเป็นแนวลากหัวนะเรามาโปรโมทบ่อยอยู่เซิร์ฟนี้โอเค โปรโมชั่นนะครับก็จะไม่เหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับจะเป็นสุ่มกล่องแล้วนะและนี่โปรโมชั่นผมจะมาแปะให้ดูปึ๊บ โปรโมชั่นนะครับก็จะมานี้เลยสุ่มกล่องนะเติม50ได้5กล่องแล้วก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนถึงเติม 1,000 เนี่ยได้120กล่องเหมือนครั้งที่แล้วเลยนะครับผมโอเค แล้วก็เติมไอ้พวก RP เนี่ยก็เอาไปใช้ชื่อไทยได้เนาะโอเคส่วน กิจกรรมแชร์กลุ่มนะครับ5กลุ่มเนี่ยจะได้รับ1ล้าน CC เนาะแล้วก็เซตเนี่ยเซต น่าจะเป็น3ดาวปะ ไม่แน่ใจเนาะ เซตก็จะได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ได้ตัวละครแล้วก็ได้ยศหน้าชื่อไปเลยเนาะโอเคส่วน ต่างๆเนี่ยก็เคยโปรโมทแล้วเนาะไม่มีอะไรมากเราจะมาเปิดกล่องกันดีกว่าแบบรวดเร็ว มาไปตัดเพจจะเปิดแล้วนี่นะครับเราจะมาเปิดกล่องกันตอนเนี้ยกล่องเนี่ย rate drop เนี่ยมันดีกว่าครั้งที่แล้วเยอะมากเลยนะครับ ผมได้ข่าวมาเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันโอเค ว่าจะคุ้มหรือไม่เปิดเลยแบบรวดเร็วเนาะเพราะมี120กล่องเรารีบไปทำคลิปเดี๋ยวเราเร่งความเร็วกันเลย ดูทุกคน เชี่ย นี่นะครับ drop ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะเนี่ยได้ตัวมา2ปืนเป็นปืนอะไรวะ6ดาว นี่4ดาว6ดาวนี่เห็นไหมดีกว่าเดิมเยอะ นี่มีดโอเคไปต่อแบบรวดเร็วเลยนะผมจะแบบค่อยมาดูกันทีหลังนะครับว่าในคลังจะมีอะไร ไป ไปดอกดีมากคน โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับนี่ดูนะเราจะมาดูว่า ของในคลังเนี่ยเรามีอะไรกันบ้างเนาะ นี่นะเป็นลูกซองเนาะ6ดาวให้ไปเอาเข้าคลังกัน จะมีลูกซอง6ดาวนะครับ นี่กระบอกหนึ่งกระบอกที่2ปืน6ดาว5กระบอกเนาะหูโคตรดี โอเค ก็แบบพวกเซตน่ะ ส่วนตันสุดจะเป็น5ดาวนะครับได้มา7ตัวเนาะหัวมา7โอ้โหอย่างกับล็อกอ่ะ เฮียหัว7ตัว7อ่ะ โอ้ยปืน7โอ้โหเติม1,000คุ้มชัวร์ไปชมคลิปกันดีกว่าแบบรวดเร็วนะครับเฮ้ยแบงค์ ขึ้นไปขึ้นไป
ตาย
ที่พี่เอบังผมเมื่อกี้
ตอนนั้น
มันอยู่ชั้น5พี่มันอยู่ชั้น5แล้ว
ชั้นไหนอ๋อมันอยู่ชั้นไหน
ชั้น5พี่ชั้น5บันไดกลาง
ต้องให้เอขึ้นดาดฟ้าได้ไหมแบงค์
พี่ระวังหลังนะพี่เอ
ไม่ต้องแทงอ่ะพี่มีกระเป๋า
ผมเมื่อกี้ผมจะเกือบตาย
ครับ เราแยกกันเล่นครับใช้โหมดหมาหมู่เนาะ หมาหมู่ .com พวกเราอ่ะ ตึงอยู่แล้ว ทำทุกอย่างเพื่อคลิปนะครับ
เดี๋ยวดูให้ไปนึง
เฮียตัวนี้ตัวนี้นี่
เฮ้ยพร้อมขึ้นเลยพวกเองพร้อมขึ้นเลย
โลกขวานี่เลยโลกขวานี่เลย
พวกเองพร้อมขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยอะไรอะไร
1 2 3ผมมาแล้ว
ในขวาวะแบงค์
เนี่ยจะสี่เฮีย จะสองจะสอง
โดดไปแล้วแบงค์โดดไปแล้ว โอ้กูตกว่ะ ชั้นสองชั้นสอง
โดดไปแล้วโดดไปแล้วบันไดกลางบันไดกลางผมโดนบันไดกลาง
จะตายจะตาย
บันไดแดงมันตายอยู่บันไดแดง
นี่หลังตึกหลังตึกหลังตึกต้องหลังตึก
นี่อยู่
สองชั้นเล็กเลย
แล้วตึกแล้วตึก
ไอ้สองเต็ก
สวยแบงค์
เฮีย
กูยังไม่ทำอะไรเลยเอ้ย บันไดกลาง ทุกเม็ด
พี่รับไปพี่รับไปก่อน หลังตึกแบงค์ ชั้นสี่
ไม่รู้อ่ะหายแล้ว
ชั้นสามป่ะ
หายไปแล้ว
เดี๋ยวนี่ชั้นสองชั้นสามชั้นสอง
ทุกเม็ดแบงค์ชั้นแรก
ไม่ตายเฮีย
โอ้โหทุกเม็ดไอ้สัส เย้แต่ได้ 6S มานะครับชิวๆอุ้ยกระตุกกระตุก
ได้แค่ปืนพี่เชี่ยวหดตัว 3S เอง
ใช่เหรอไม่เล่นตัว 3S เหรอเลย นี่แหละครับ
อยู่ในโซนนะพี่ปะ
ไม่อยู่ในโซนเหรอ
ไม่อยู่นะ
เฮ้ยโปรเทคขึ้น
ดาดฟ้าเหรอ
เฮ้ยแปลกๆไอ้แบงค์6ดาว
จะตายหนึ่ง
แป๊บนึงพี่ถอยนะ แบงค์ที่ไหน
จะสี่พี่ มันมา สองตัวปะ
ข้างบนไอ้นี่แบงค์ตามมาเจอเลย
สามตัวมันสามตัว
เจอเลยเจอเลยแบงค์
อุ้ยสามตัวสี่ตัวเลย
ถอยมาถอยมาถอยมา
ห้องนี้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 พี่เวทเห็นปะ
นี่เรา
เรียกคนกำลังเสริม
ไม่ตายแบงค์ทุกเม็ด
จะสามกูไม่ทันพี่
ถอยมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถอยมาแบงค์ถอยมาถอยมาถอยมา ตายปะ
เยอะไม่ตายโคตรเยอะอย่างเยอะพี่
เดี๋ยวพี่โดดไปหาเดี๋ยวพี่โดดไปหาเฮ้ยเอมาเอมาไอไฟมา
สี่กันในทางสี่ชั้นสี่ชั้นสี่ยิงบวกกัน
อะไร
เลขอะไรเลขอะไรให้แบงค์ตี้ให้แบงค์ตี้แบงค์อยู่ไหน
อยู่
ยังไม่ออกเตียงเหรอ
พี่แอฟโดดมาหาผมได้ปะ
เออเดี๋ยวโดดไปโดดไป
เยอะอย่างเยอะอะ
พี่โดดไปนะ
ได้โดดมา
เจอเลยแบงค์
เฮ้ยมันบอกให้ไปเอาพวก
มาเรียกพวกมาแล้ว
เลขหกพี่เลขหก
ตีเลยแบงค์ ตีไปตีไปเอาหูดาวขึ้นมาเลย
เลขหก
เลขอะไรอีก
มามีคนบวกแล้วเว้ย
ไปเลขอะไรไป
เลข เลขหกเลขหก
ยิงแบบตี้แล้วนี่
คนบวกแล้วเว้ย
อย่างมัน เมื่อกี้มันตายเลยวะ
มาได้เวลานัวแล้วได้เวลานัวแล้ว
มันเป็นซาวาโวอยู่ข้างหลังนะพี่เอระวังนะ
ถ้าผมได้ซองมันตายละ
พวกมึงอยู่ไหนพวก พวกมึงหากูเลยเอ้ยพวกเด็กขึ้นใช่ป่ะพวกเองอะ
ไม่ผมขึ้นเลย
แบงค์ไปรับเพื่อนไป
รอดอยู่พี่มาแล้วพี่
มันบวกกันเหรอ
เออไม่รู้คนละมันพวกเดียวกันแบงค์
ผมขึ้นมาแดงนะ ผมขึ้นมาแดงได้นะ
ชิวเว้ยคนบอกแล้ว
เฮ้ยมันยิงยังยิงอยู่
มันยิงล่อมันยิงล่อ
โดนมันยิงมันเห็นมันเห็น
อยู่ชั้นห้านะ
อย่างเยอะอ่ะเอ้ยมันเฮ้ยกูนึกว่าหลบหลัง
ชั้นสี่พี่มันไปดูข้างนู้น
พี่เอ้ยเดี๋ยวมันโหลดหนังแน่เราแอบแอบไปบ้างดิมันจะไม่รู้
มาโดนหลังมาโดนหลังโดนหลัง
เอ้ยเอาดิเอาดิ
จะเต้นจะเต้น
ทุกเม็ดทุกเม็ดทุกเม็ด
ตัวเขียวตัวเขียวตัวเขียวตายตัวเขียว
อย่าโดดอย่าโดดอย่าโดดได้ปะ
ได้มันอยู่ชั้นสองกันนะมันอยู่ชั้นสองกัน
อุ้ยห้าตัว
ผมตัวเขียวตายชั้นสองพี่
ไปไปไปช่วยหน่อยมาละมาละ
ผมโดนเลือดไปกลาง
เร่งขึ้นไปในกลางทำไมอ่ะ ถอยมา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 
โอ้เยอะจัดเลย
รวมดิรวมดิไปรวมดิรวมได้เปล่าให้พี่ช่วยเปล่า
เยอะจัดพี่ ได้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 พี่อยู่
แบงค์เหรอ
อยู่ผมไป
มารวมมารวม
ผมมาชั้นสามแล้ว
โอ้ไม่ห้าหกตัว
ชั้นสามแล้วมาชั้นสามแล้ว
เชี่ยโคตรเยอะได้นัวแล้วเว้ยมา
ผมเกือบตายอ่ะไอ้เหี้ยมันโคตรเยอะ
ตัดช็อตแรกออกด้วย พี่อยู่ชั้นสี่แล้วนะ
ข้างบนขึ้นข้างบนสี่ชั้นสี่
มันดักนะลง
ระวังด้วยระวังด้วย
ห้าตัว
พี่อย่าเพิ่งขึ้นนะมันดัก
ได้นัวแล้วเว้ยสัส
ไม่ขึ้นนะ
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นผม
เดี๋ยวไม่ต้องขึ้นชั้นห้านะเดี๋ยวตาย
ทำอะไร
ยิงคนอยู่พี่
ระวังน้ำวิ่งตัวเองด้วยครับ
พี่อยู่ไหนอ่ะขึ้นได้นะ
อยู่ข้างล่างเนี่ย
ระวัง
ขึ้นได้เหรอ
ขึ้นได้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 
ได้นัวได้นัวเว้ย
เฮ้ย
อยู่ข้างล่างเดี๋ยว
โอเคพี่มันดัก
ไปเลขซองปะ มีปะ
เอาดิมาดิ
ฉันมีซองอ่ะ
แบงค์เก็บ เฮ้ยเอาลงข้างล่างก่อนดีกว่าแล้วให้ไปกะ
เออต้องลงดิ
ไม่มันแม็กซองมันเทรดไม่ได้ให้มันจะเทรดเหรอ
ไม่ซองมีสองเฮ้ยไม่โดดไม่โดด
โดด
ซองมันมีสองบอกนะ
ใช่ไงก็อยู่ที่ในคลังไงไปเอาก่อนปะล่ะ
พี่ตัวนึงจะขึ้นชั้นสี่พี่ดักก่อนอีกตัวนึงจะเข้า
แล้วสิมันบวกกันมันบวกกัน
รอมีตัวหลุดวิ่งเข้ามาแน่นอนพี่
อุ้ยระวังโดดหลังนะ
โอ้ยไม่ตายเชี่ย
มันโดดหลังมันโดดหลังโดดหลังมันโดดหลัง
ตัว นี้ หัวเขียวเจ็บพี่หัวเขียวมืด มืดเขียวตาย
ระวังทางห้อง แตก
ไปแต่
ห้าดาวแตก
ตายหนึ่งตายหนึ่งยิงตาย
อย่ายิงกันนะ
ระวังเอ้ยเอาได้นะ
ทุกเม็ดทุกเม็ดเฮ้ยระวังระวังระวังตายระวังตายถอยมาถอยมาถอยมา
มีสองเอาเลย เยอะเยอะอย่าเอาอย่าออกนะเยอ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 ะ มาเข้ามันเข้ามาเข้าตัวเขียวเข้าตัวเขียวเข้าหลัง
เขียวเจ็บเขียวเจ็บ
พี่ยิงกดให้
ตัวเขียวมืดตัวเขียวโดดตัวเขียวโดดนะเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยฟังกูถอยมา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 
เอาตัวห้องไหน
ไป
ทุกแตกสวย
สวย
ไกล
โอ้ย
ได้ตัวหัวได้ตัวหัว
ไปบวกบวกบวก
ไล่ต่อเลยไล่ต่อเลยไล่ต่อเลยเยอะเยอะเยอะ
ระวังนะระวังนะ หัวเขียวหัวเขียวหัวเขียว
หัวเขียวข้างในพี่หัวเขียวข้างใน
เฮ้ยพี่นัทพี่นัทข้างในข้างใน โอ้ยอย่าออกอย่าออกนะอย่าออกอย่าออกอย่าออก
พี่วิ่งอยู่ เฮ้ยพี่มาพี่มาพี่มาโถเอ้ยอย่าโถมาอย่าโถมาอย่า
เจ็บ เจ็บเจ็บเมื่อกี้
มาโดดมาโดดกันมาโดดกัน
ผมย่ำ
โดดลงก่อนไหมได้นะ
เฮ้ยไปเอาของก่อนไปสวยกูยิงแตกใช่ปะวะไม่ใช่
ไม่ผมไม่ได้รู้ผมไม่ได้ มันที่มันจะตีมันจะตีเรา
ช่างแม่งช่างแม่งเรามาทำคลิปครับลองด้วยนะ
ไม่เอาไม่เอา
ระวังพี่
เล่นเล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิม
ระวัง ผม
แกมีซองเศษไหมเหรอพี่
เล่นเป็นคู่ เอ้าฮะไอ้ไปจะเล่นเหรอซองอ่ะ
ไม่ผมจะสไนให้สไนสองสองสองเลย
ใช่ โอเค
ระวังระวังระวัง
ขึ้นแบบไอ้นี่นะขึ้นแบบ พี่อ่ะเวลาขึ้นอ่ะ มันไปดูบันไดแดงเว้ย
แน่เลย
เมื่อกี้ขึ้นได้เว้ย
ได้เหรอเอาดิอยากเพิ่มได้นะ
อย่าขึ้นนะ อย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้น แล้วใครติดใครอะนะ
เยอะเหรอ เซตผมแตกเราเปิดดิ
อ่ะยังไม่ไปเก็บอ่ะน้อง
ไก่เซตแตก
มันน่ารูโดดมาวะ มันน่ารู
อยู่ซ้ายมือพี่ห้องซ้ายมืออ่ะ
ทุกเม็ด
ห้องซ้ายมือเฮ้ยอุ้ยมันอยู่กลางดิ
ผมขึ้นชั้นห้าได้พี่ ขึ้นดาดฟ้า
มา
ขึ้นได้เหรอ
ขึ้นได้ผมขึ้นดาดฟ้าได้ผมขึ้นดาดฟ้าได้
พอปะ โอเคอย่าลอง
พี่รออยู่
โอ้ยมันหนักอยู่นะ
เซมนี้โคตรนัว
หรือเป็นมันโกงวะ
ให้ผมนับให้1 2 3 3ตัวข้างบน4ตัว
อ่ะฮะ อ้าวน้ำวิ่งฮะ
มาโดดมาโดดหลังมาโดดหลังมาโดดหลัง
แล้ว
โดดหลังโดดหลังมืดมืดมืดหนึ่งมืดหนึ่ง
จ็อกเกอร์หลังจ็อกเกอร์หลังจ็อกเกอร์หลัง
โดนหน้าอีก
จ็อกเกอร์จะแตกจ็อกเกอร์แตกแตกหนึ่ง
สวยน้อง
จะตายหนึ่ง หลังหลังยิงฟรีหลังยิงฟรีนะตัวเขียวยิงฟรี
แตก
ตัวเขียวตาย
อย่าเข้าไปนะเข้าไปตายนะ เฮ้ยเฮ้ยมาชั้นห้าฟังพี่ฟังชั้นห้าชั้นห้าชั้นห้า
ได้ชั้นห้าชั้นห้า
เฮ้ยตัวเดียวนั่นแหละ
ตายพี่
เฮ้ยมาชั้น5แล้วโดดมานี่นี่นี่
เด็กต่อ
เด็กกลางโดดเลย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 
เชี่ยผม
ไม่ได้ผมโดดเข้าห้องนี้ให้
โดดเลยโดดเลยโดดเลย
โดดไปเลยไปเลยไปเลย
นี่ตัวเจอ
เอาเพื่อนนี่หว่าเฮีย
อุ้ยอุ้ย
ยอไปยอไปเข้ามา
แตกหนึ่ง
แอบหน้าไม่กลัว
อะไรไม่แตกไม่รู้เฮียพูดก่อน
เขียวเขียวเขียว
เข้ามาเข้ามาระวังน้อง
ใครมีตัวห้าขายครับ
ไปอยู่ข้างนอกอ่ะ เอา ดันออกมาพี่ดันออกมาเลย
ดันออกมาดันออกมาพี่จุกให้ โอ้ยจุกได้แป๊บเดียว
เฮ้ยมันยิงกันเนี่ยตุ๊กเกอร์ตุ๊กเกอร์หลุดตุ๊กเกอร์
โอ้ยจะตาย จะตาย
โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บตัวเขียวตัวเขียวตัวเขียวพี่ตัวเขียวหลุด ตัวเขียวหลุดตัวเขียวหลุดตัวเขียวหลุด
ชั้น5ตัวเดียวนะ
เขียวจะต่อพี่จะต่อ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 จะแตกขึ้นไปแล้วจะตี
โอ้ไม่ทันละ
ชั้น5ตัวเดียวหน้าพี่แต่มันโดดแล้วปล่อย
ตาย
ใครมีตัวห้าขาย
มันปล่อยมัน
ไปเจอชั้นสี่ขึ้นไปแล้วบันไดกลางขึ้นไปแล้ว
ครับ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว ตายตายตายเด็ก
ตาย
มีแต่ปืนขายครับ
สวย
ตัวเขียว
ชั้นสามชั้นสาม
ตัวเขียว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 จะแตกไหม
กลับบริการอยู่ โอ้โหกูได้ตัวปืนในเชี่ยไม่ได้
สวย
ไม่ได้เลยเฮีย
ซึ่งกูไม่มีส่วนร่วมเลยนะครับทุกคนนี่ทีมงานโหดก็อย่างนี้แหละ
กูยิงแตกไอ้เหี้ย
เฮีย นี่ครับเหตุผลของที่ทีมงานโหดจริง
Hello, what is 79
คนทำคลิปไม่ได้ช่วยเลย
ไอ้เหี้ยโจ๊กเกอร์โดนยิงชุดเดียว
เฮ้ยเซิร์ฟยังแหลกอ่ะเฮียคอมกูยังกากต้องไปอัพแล้วนะครับทุกคน ไม่ไหวเลย
อยากให้คลิปไหลเรื่องคุณภาพดีก็ต้องช่วยสนับสนุน
เฮ้ย
ไม่เหลือร้อยเดียวเอง
นะครับใครที่อยากเห็นคลิปผมลื่นกว่านี้ก็ donate ได้นะครับ
ได้ซองกับแบงค์ได้อะไรบ้างเมื่อกี้ตัวปืนเหรอ
ได้ตัวปืน
จ้าง เยอะๆนะครับทุกคน
กูยิงตายเพื่อน
เออกูได้ปืนซองโจ๊กเกอร์กูยิงตายไปสองตัว
สวย
จ้างเข้ามาเยอะๆเลย
มันเหลือสามตัว
รอทำคลิปอยู่
เอ้ยอยากพูดอะไหวแล้วป่ะ
79
อยากพูดอะอยากพูดอะ
เนี่ย
คันปากอะคันปาก
ชั้นสี่ชั้นสี่
ครับเบอร์ขนาดไหนนี่โปรเพิ่งเปลี่ยนนะครับแตกไปแล้ว2นะใช่3ดิ
ได้มาตี
เซตกี่เซตบ้างก็นับเอานะครับ
สี่
เนี่ย
ฟังจากเสียงลูกแตง
ตึงเกินทีมงานเนี้ย
ฟังจากเสียงทีมงานเอานะครับ
ฟังแต่เสียงทีมงานแล้วผมก็เออของผมนะครับ
เก็บเซฟแล้ว
สรุปไอ้เหี้ยทีมงานไปทำคลิปเองทำช่อง ไหนอะพวกมันปากดีใช่ป่ะบอกว่าอะไรพวกกูมาแล้วอะไรนั่นแหละใช่ป่ะ
ผมให้ผมพูดป่ะผมพูดป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องปล่อยมันไปเดี๋ยวมันก็เจอเดี๋ยวมันก็เห็นในคลิปเองว่าตัวเองปากดีแล้วตัวเองแตกอะโอ้ยเหี้ย
ไม่ผมอยากพูดว่าผมอยาก
พูดไปงั้นอะ
ยิงไปเจ็ดนะ แต่มันเยอะจริงอะ เล่นตุ๊ดอะ
มันเล่นตุ๊ดอะเหี้ย ช่วงนี้ดูเอานะครับว่าเขาเล่นเป็นไง
พี่อาร์มต้องยิงละซองยิงไม่เข้า
ใช่เหรอ
โอ้ผมมืดว่ะพี่
เพราะว่ายิงโล่ยังไม่เข้าเลย
ตาย
มันมาฝั่งมืดหนึ่ง
แย่ว่ะไอ้เหี้ยแย่ว่ะไปปะไปปะเหี้ยเดี๋ยวคลิปยาว
ไหวแล้วพี่
อู้
เย้พี่
ก็เลยนะ
มา
เดี๋ยวเขารู้ว่าเราเล่นซองเขาเลยเล่นระยะวะ
ไม่รู้ว่ะ ไปพร้อมกันนะ
ไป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 
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย
เราขึ้นเดี๋ยวเขา
แบงค์เอามีดมาไหมอ่ะ
โดดตามผมมาโดดตามผมมา
ไม่ ยาก
มันจะเอากูก่อนเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ทัน
ไอ้ยังไม่อยู่ข้างบนปะ
อยู่บนหลังคา
มันอยู่ บ้านใหญ่เลย
อ๋อไม่อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งอ่ะ
มันใหญ่
เออเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ตรงนี้ใช่แบงค์มานี่มานี่
ไปเลยพี่มันไม่รู้
เฮ้ยเชี่ยมันดักได้แบงค์เยอะเลย
ลงมาลงมาพี่ลงมารับอยู่รับอยู่รับอยู่
มันไม่รู้อีหนูอีนี่เลยอ่ะ
โอ้ยเชี่ยเต็มเลย ดูดิ ดูเล่นเอาเปรียบขนาดไหนอะทุกคนดูเอานะ
พี่เอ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 เอามานี่กับผมดิพี่เอพี่เอมา
ดูเอานะครับฮะ
เฮ้ย ตัวหนึ่งจะเตะจะเตะจะดึงจะเตะหนึ่ง
เจอปะ ชั้นไหน
นี่ชั้นห้าเลย
เบิ้ลเบิ้ล
เดิมจะเดิม
เอออย่า
เบิ้ล
มาถอยนะมาถอยนะ
ไปเลยแบงค์อย่าไปเลยอย่าไปเลยไปมา
เบิ้ลเบิ้ลเอาตัวเขียวนี่เอาตัวเนี้ยตัวเขียวหนึ่งสองสามพี่พี่เอา จะตาย ตัวเขียวจะตาย พี่เอโอ้โห
โอ้โหกี่ตัววะน่ะ
ไปไปอย่าไปเยอะไปไปไปเยอะไป
เออแบงค์ถอยมา
พี่ฟังผมรอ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 เอา
เนี่ยถอยเนี่ย เอาตัวนี้ให้ตายอ่ะเรียบร้อยละ
รอรอพี่รอกันดี
เออเฮ้ยพวกมึงรอยิงฟรีนะ
สองสาม
แบงค์ถ้าเราเล่นเราต้องเล่นฝั่งขวานะ
จะตายหนึ่ง
ผมไม่ตายเหี้ย
เฮ้ยมันลงมามันเริ่มลงมามันเริ่มลงมาพี่ถอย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 
ไม่ โอเค
มาตามมาพี่ ไปตามเพื่อน
ได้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 
ถ้าไม่ไหวเราค่อยโดด
โอ้ยมันลงมาเต็มเลย
เฮ้ยเต็มเลยเต็มเลยแบงค์ถอยปะ
มาลงมาพี่ลงมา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 
แบงค์โดดมาโดดมาโดดมาแบงค์
รอรับอยู่รอรับอยู่รอรับอยู่
ได้ได้ได้
โอ้แม่งอย่างเยอะไอ้เหี้ย
ยังลงมาโดดหลังนะแบงค์
ไปโดด
แบงค์ระวัง
มาเข้ามาเข้ามา
พี่ยิงฟรีอยู่พี่ยิงฟรีอยู่พี่ยิงฟรีอยู่
เอาพี่ลงมาพี่
พี่โดนยิงฟรีพี่โดนยิงฟรี
โอเคโอเค
ไปลงมาลงมาลงมาลง
ไม่กี่มืดไม่กี่มืด
มันสองดิ
เฮ้ยชั้นหนึ่งพี่โดนนะเอาปะเอาปะเอาปะเอาชั้นหนึ่งปะเอาชั้นหนึ่งปะ
ได้ได้เอาเลยเอาเลยมามามาแล้วมานะ
โอเค
เอาดีดีดี
ตัวนี้สไวเวอร์เนี่ยสไวเวอร์จะแตก
โอ้เข้าโซนหมดเลย
ไม่ตายว่ะเฮ้ยเฮ้ยหลังหลังหลังเฮ้ยเหี้ยกูมืดกูแตกยังไอ้เหี้ยเฮ้ย
เข้าพี่หลังเข้า
จะตายจะตาย
หลังเข้า หลังมืดหลังมืดทุกเมส
ไปตัวเขาพี่ตัวเขาตัวเขาตัวเขาเข้า
โอ้ยมันยิงมันยิงฟรี
ถอยมาถอยมาถอยมาขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
ฟัง
บนมีคนปะวะ
ข้างบนมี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 
เอาเร็วเร็วเลยใส่แม่งได้
หมดแล้วมั้งมาโดดหมดละ
เชี่ยอย่างเยอะ
โดดหลังปะ
โอ้ยมืดเนี่ยผมยิงมืดเลยสองสามตัวเลย
กูเนี่ยมืดไอ้เหี้ยปัญญาไม่ติด
ตายละ
วัยรุ่นตัวซีนำโดย ทีมทางบ้านนะครับผู้เล่นทางบ้านเรา ขึ้นตึกใหญ่ปะเนี่ยชัวร์เลย
ใช่ใช่
ไปปะ
ตึกใหญ่พี่ตึกใหญ่
ไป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 
เอาไม่กลัวหรอกเอามันขึ้นไปก่อน
โอ้โห
เหี้ยโคตรเยอะ
ตัวพี่วิ่ง
อยู่ว่ะระวังน้ำวิ่งนะระวังน้ำวิ่งนะ
อะ
น้ำวิ่งปั๊มอย่าเต็มแล้ว
โอ้โห
เยอะเกิน
รอเปียอย่าวิ่งตามหลังมันไปนะเดี๋ยวมันหันสูง
เยอะ
ฮะ
แล้วตายหมดเลย
7-8 ตัวเลยพี่ใช่ปะ
เยอะเลยอย่างเยอะเลยก็เราให้มันรวมเองอะ
มา เนี่ย
มาแล้วเลย
ไปไปมึงขึ้นไปคนเดียวเพื่อน
พี่ยันหลับพี่ยันหลับแล้วพี่ยันหลับแล้ว ยันหลับแล้ว
ไปแดงไปแดงนะถ้าเล่นแบบนั้นไปแดงไปแดง
ได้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 
ขึ้นแดงก่อน
ต้องตัดสินใจได้ทำไม่
เยอะกว่า
อยู่สี่แล้วพี่ผมอยู่สี่แล้ว
เมื่อกี้
โอเคพี่อยู่สี่ละขึ้นไปน้อง
อยู่ห้าแล้ว
เล่นสี่เหมือนเดิมดาดฟ้าไม่ได้ดาดฟ้ามาดักดาดฟ้าดักมา
ห้าแล้วขึ้นมาแล้ว มันดัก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 แล้ว
โอเค
ดักเยอะเลยพี่ก็
ไปขึ้นไปพี่อันนี้ได้พี่ครบได้
แน่อยู่นะ
เล่นทางบ้าน
ได้ปะได้ปะ
ได้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มารอสี่ดีกว่า
เฮ้ยพี่ได้พี่ขึ้นดาดฟ้าได้
เล่นสี่
มันด่ามันด่า
อยู่กับแบงค์นะ
อยู่ไปพี่อยู่ไป
เอาไงดี
จะรู้แน่
มาดิมาดาดฟ้าดิมาดาดฟ้าดิ มาได้ปะเดี๋ยวให้พี่กับไปช่วยยิง
มันปากดีอ่ะ ปากดีจังเลยอ่ะ
นี่ครับวัยรุ่นปากดี
แต่ผมดูให้พี่
มาแล้วคือดาดฟ้าพี่เตย
ขึ้นได้เปล่า
มาแล้วพี่มันอยู่ห้องฟังนะมันอยู่ห้องขวาพี่หน้าตึก
พี่เอก
อ่ะฮะ
มันตั้งโล่ปิดมันตั้งโล่ปิดห้องขวาหน้าตึกขึ้นชั้นห้าได้นะเพราะว่ามันไม่ได้ดัก
อ่ะฮะ ใช่เหรอแล้วเราจะเอาไงอ่ะ
ใช่
โอ้มันอยู่ห้องเดียวกันหมดเลย
ใช่มันอยู่ห้องเดียวกันหมดเลย
ห้องไหนห้องไหน
ห้องเนี่ยห้องหน้าตึกเลย
ห้องเนี่ยห้องแบงค์ห้องแบงค์อ่ะ
อ๋อเอาแม่งปะล่ะเราวัยรุ่นอะ
ไม่ผมนับก่อนตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวพี่
เยอะเยอะ
ห้าตัว
หก
ห้าตัวเหรอ
ไหวชิว
แล้วโดดโดดโดดพี่
หนึ่ง
พร้อมยัง
เอ้ยไม่ฟังนะถ้าเกิดยิงโอ้โหไม่ได้ไม่หรอ
ฮะ
เรารอไก่ยิงโล่พี่
โอเค เอาห้องไหนอยากโดดห้องไหนตามเดี๋ยวกูตามมาเดี๋ยวกูตามตัวกูมันเด่นเกินไอ้เหี้ย
เดินห้องขวามือเนี่ย โดนห้องขวามืออ่ะ
งั้นเอ้ยงั้นไอ้นี่ไหมพี่เข้าหน้าห้องสองหลังสองแล้วป่ะพี่
ฮะ
เออได้นะ
ได้เดี๋ยวพี่ไปกับแบงค์เองไป
ให้คนหน้าห้องยิงโล่ให้คนหน้าห้องยิงโล่
ไอกับเอเลย
โอ้แต่ปิดแต่ห้องหน้ามันปิดโล่เต็มเลยนะ
ไม่
ใช่เหรอ
ต้องยิงโล่ก่อนนะ
ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวยิงโล่ให้เดี๋ยวยิงโล่ให้
เออมึงยิงโล่ก่อนเลย
ได้งั้นเองลงไปเรียนอ่ะสองคนอ่ะ
ผมยิงโล่แล้วผมยิง
ไม่มันปิดโล่พี่ยันมันปิดโล่อยู่
พี่
ใช่เหรอก็
เหี้ย
เอยิงโล่นั้นไป
ไม่ให้สองคนนั้นลงไปแล้วแล้วให้ยิงโล่ไง
พี่ยิงโล่ห้องนั้นไป
ได้ได้
พี่ยิงโล่ห้องนั้นไปนะ มันออกมาแล้วพี่มันออกมาแล้วเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่งเจ็บหนึ่ง
ไป ไอ้แบงค์หน้าพี่เลย
เจ็บหนึ่งเจ็บสอง
โอ้ในห้องเต็มเลยสัตว์
แบงค์ตัวหน้าพี่แบงค์
ไม่แบงค์คนละห้องพี่คนละห้อง
ยัดผมโดดอยู่พี่ พี่เหรอจะผมโดดลงนะ
พี่เอโดดพี่เออย่าเข้าไปพี่เอเราหน้าห้องเราหน้าห้อง
ตัวหน้าพี่มืดโหไม่ตาย แบงค์ตัวหน้าพี่มืด
ได้พี่อยู่เอาดิมานะมานะอู้เยอะเยอะพี่ยัดเยอะ
ตัวเขียวตัวเขียวตัวเขียวเจ็บหลังพี่หน้าต่างหน้าต่างต่อไปว่าเจ็บ
ใครท้าทายอำนาจมืดกูอะโดนลูกกล
แล้วเจ็บเลยแล้วจะแตกคาริกิตายหนึ่งตายหนึ่ง
อะไรนะแต่
พี่เข้าหลังนะ
สวยแบงค์
ชั้นสี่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 
เฮ้ย
พี่อาร์ตในห้องพี่อาร์ตเอาดิ จะตายหนึ่งจะตายหนึ่งต่อไปว่าจะตาย สติพี่
เออชั้นสี่พี่ตามแตก
สติ ตายสวย
เก็บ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 
เออกูมีคลิปแล้ว
ไปยิงทุกเม็ดอ่ะคิดเอา
โอ้ยเฮียไก่เก็บหัวใช่ป่าวะ
ไม่ได้เป็นไม่ได้
ไม่ผมมีหัวอยู่ผมได้หัวผมเก็บ
สวย เชี่ยมาดิ
ผมยิงหัว
เนี่ยเป็นไงพี่อาร์ตเบิ้ลกันดีจัดอ่ะไอ้ไปยัง
สุดยอดน้อง
ผมได้หัวตัวแรกอะไอ้เหี้ยยิงตายเมื่อกี้
ยอดเมื่อกี้ไปได้เก็บปะ
ตัว ผมได้เป่าพี่
สวยมันได้หัวไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยตัวแรกก็เบิ้ลตัวที่สองก็เบิ้ลนี่
อย่างน้อยกูก็มีไฮไลท์แล้วเว้ยเชี่ย
เฮ้ยอย่าพูดอ่ะมันปาก
ตัวแรกคือชิวอะ
แล้วเมื่อกี้ใครได้อะไรบ้างอะได้ยิงกันปะ
ดีอ่ะ
ผมไม่ได้ไม่ผมยิงอันนี้ชั้นห้า
ผมยิง
ใช่เหรอเอ็งยิงแตกปะล่ะ
ผมไปเบิ้ลกับแบงค์หนึ่งตัวแล้วก็เบิ้ลกับพี่หนึ่งตัว
เฮ้ยแปลว่ามันแตกสองตัวเหรอไป
ได้
ลงชิวว่าเฮียปากดีไปเนี่ยล่ะ
อย่าพูดอ่ะอย่าพูดอ่ะอย่าพูดอ่ะ อย่าพูดอ่ะ
<laughs> ปากดีไปเนี่ยล่ะเฮีย
เอ้า
เซต6ดาวโหดสุดนะครับใช่
เอาพี่เป่าไปพี่เป่าไป
ฮะ
เอาเปล่าไปเอาเปล่าไป
เอาอะไรวะ
เปล่าไม่ให้ผมเก็บได้เปล่า
เอาให้เก็บไปเลย
อย่าพูดอ่ะเฮีย
เห็นไหมล่ะประมาณนี้กันนะครับเซิร์ฟเวอร์มันไม่น่ามีคนบวกต่อแล้วเพราะมันแตกหมดแล้ว
ขึ้นมา ไม่บอกเรามัน
โอเคฝากติดตามฝากกดไลค์ด้วยครับว่าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปเนาะมีแน่นอนไอ้พฤหัสนี้แหละน่าจะลงยาวๆเลยพฤหัสศุกร์มันหยุด หมอปิดพอดีโอเคก็ประมาณนี้ครับ ลิงก์กลุ่มใต้เซิร์ฟนะมันนัวๆ